คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับก็มาพบกับ ชุดสรุปครับสามตัวบนสองตัวล่างครับคลิปสุดท้ายนะ เรามาสรุปคร่าวๆเพราะว่าเนื่องจาก รู้สึกว่าจะมีเลขดังเยอะนะเราจะทำยังไงดีนะ เพราะฉะนั้นลองดูครับ เมื่อวานนี้อาจารย์ จัดเรียบเรียงมาแล้วเทียบชนมาแล้วหลักสิบล่างนะครับหน่วยล่างนะสองหลัก แล้วก็ชุดเลขบนก็เรียบร้อยแล้วครับร้อยบนสิบบนหน่วยบนถ้าจะปักหลักนะ ปักหลักตามนี้เลยครับ ร้อยบนพอดีอันนี้มันอัปเดตล่าสุดนะอัปเดตล่าสุด ตัวนี้มันตัวเก่า นะตัวเก่านี้คือตามเนื้อผ้านะครับบินกระทบชนร้อยสูตรตามนี้ นี่บินกระทบชนร้อยสูตร ทีนี้เราจะปักหลักไหนตัวนี้ก็เป็นตามเนื้อผ้าที่จะวิ่งห้าวิ่งศูนย์นะ ห้าศูนย์โอเคนะมีห้าศูนย์โอเค ถ้าจะแถมแถมสามสาม ตัวนี้นิดนึง ถ้าจะเน้นตอนนี้เปลี่ยนมาเน้นตัวนี้ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์กับห้า ห้าสาม ห้าศูนย์ห้าสามนะครับ แล้วก็มีสามสาม ห้าศูนย์ห้าสามห้าแปด นี่หนึ่งสองสามสามชุดปากกาสีน้ำเงินนะครับ ใช้ปากกาสีน้ำเงิน ห้าศูนย์ห้าแปดห้าสาม โอเคครับแล้วก็ตัวนี้สามสามมาล่าสุดเนื่องจากอะไร สำหรับสองตัวล่างนี่เนื่องจากตัวนี้ เรามาเทียบชนแล้วในการปักหลักนะครับสิบล่างเราได้เป็นเลขนี่ครับเลขห้าอันดับแรก ตัวรองคือสามกับเจ็ด สังเกตว่ากลัวจะเป็นเลขเบิ้ลซะเหลือเกินนะ ศูนย์ สามเนี่ย สาม สามมีสิบล่างหน่วยล่าง แล้วก็ตัวรองแปดเพราะฉะนั้นห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด นี่นะครับแล้วก็อาจารย์เราสาม สาม ถ้าเป็นบินกระทบชนร้อยสูตรเราก็จะมีห้าสาม นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปดนี่ครับ ตัวนี้ตัดเจ็ดทิ้งอยู่ใครชอบเจ็ดก็เจ็ดแต่ว่าก็มีมีไม่เยอะนะครับเพราะมันปักหลักใช่ไหมเพราะมันปักหลัก มันปักหลักนะจากหนึ่งร้อยชุดแล้วสองตัวล่างเราก็สรุปคร่าวๆตามนี้นะครับ ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่เลขดังนะไม่ใช่เลขดังต้องชุดบนไปชนกับเลขดังแต่เราทำมาตั้งแต่นู้น วันแรกวันที่สองวันที่สามรู้สึกจะเป็น วันที่สิบเจ็ดสิบแปดเลยนะฮะ เออทำมาแรกๆเลยนะเผอิญเลขดังมาชนกับเรานะไม่ใช่เราไปชนกับเลขดังนะเพราะอาจารย์บอกเลขตัวนี้นะชุดตัวนี้เนี่ยมาตั้งแต่หลังจากวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดวันที่สิบเก้านะ อาจารย์ทำมาตั้งแต่วันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกสาม เชื่อเลยว่าตอนวันที่สิบเก้ากรกฎาคมยังไม่มีเลขออกมาเลขดังนะนะเผอิญเผอิญเลขดังเราไม่ตรงกันคือเก้าเจ็ด เนี่ยเก้าเจ็ดตรงกับเขา ชุดนี้ อาจารย์ชอบหกเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด ที่ว่าอย่างนั้นเพราะว่าอะไรมาดูตัวนี้ร้อยบน อันนี้ร้อยบนมันเทียบชนกันเลขหกกับเลขเจ็ด สิบบนได้เลขเก้า ห้า แปดหรือไม่จะหนีไปเลขห้าซะดีไหม เอางั้นดีไหม หน่วยบนได้เป็นเลขเจ็ด ศูนย์เก้า จะหนีไปจากเลขเก้านะถ้าเก้ามันดังเกินไปก็เป็นเลขห้า กับเลขแปด หลักสิบนะ ห้าแปดเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าแปดเก้าถ้าเกิดมันชนกันนะก็คือเก้าห้าแปดเจ็ดศูนย์เก้าอ้าวอาจารย์ลองเขียนดูนะ สมมติว่ามาตรงนี้ก็คือเก้าห้าแปด กับเจ็ดศูนย์ห้า แต่เป็นชุดจริงๆมันก็จะได้เป็นเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าห้า ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าห้า ดูเลขห้าห้าไปดีๆนะครับชุดล่างเราสามสามแล้วชุดบนยังมีห้าห้า แปดเจ็ดแปดศูนย์แปดห้า ตามนี้สมมติว่ามันจะชนกันไหมกับตัวข้างบนนี้มีตัวไหนชนกันมีแปดศูนย์ชนกัน เก้าเจ็ดมีไหมมีชนกัน เก้าศูนย์โอเค เก้าห้าไม่ชนไม่เป็นไร ห้าเจ็ด ไม่มี โอเค ห้าศูนย์ไม่มี นะเพราะผมเพิ่มเลขห้าเข้ามาห้าห้าแปดเจ็ดแปดห้า แปดเจ็ดมี แปดห้าไม่มีโอเคก็เหลือสี่ชุดหลักๆแต่มันจะเป็นเลขดังเกินไปเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงมาที่เก้าศูนย์แปดเจ็ดแปดศูนย์ ไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะครับคร่าวๆนี่สรุปคร่าวๆตามนี้แต่ที่ชอบจริงๆก็คือเนี่ยชอบตัวนี้ หกเก้าเจ็ดหลักๆเราเลยโอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีครับ เฮงๆๆนะครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย